อ่าโอเคสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะฮะวันนี้มาอยู่กับคลาสของครูเก่งงายนะฮะวันนี้วิทยาการคำนวณม สองนะฮะเกี่ยวกับนักออกแบบระบบนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมนะฮะ Wonder Go ไปตะลุยล่าบอสกันนะฮะพร้อมกันยังฮะ
พร้อมแล้วครับ
โอ้โหเยี่ยมมากครับเหล่าลูกศิษย์นะฮะวันนี้ห้องครูเก่งงายนั้นแน่นมากเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับเดี๋ยวครูจะส่งอ่าลิงก์เกมเข้าไปในช่องแชทนะฮะทุกคนรอสักครู่นะครับ อ้าวมีคนกดกดเลขชื่อเป็นชื่อเลขเลขห้องมาเนาะโอเคน่าจะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะฮะพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ขอเสียงคนพร้อมหน่อยฮะ
พร้อมครับพร้อมครับ
โอเคดีมากครับทีมงานนะ
พร้อมครับ
พร้อมนะไปลุยกันเลยครับ
ครับ
go
แล้วต้องกดอะไรอีกอ่ะครู
เดี๋ยวมันจะมีคำถามให้แล้วเราก็กดคำตอบนะฮะไปขนมาให้หมดเท่าที่ขนได้เลยสหายขนมาให้หมดแล้วเผาที่เหลือทิ้งซะนี่เดี๋ยวครูบรรยายบรรยากาศให้นะเพราะว่านักเรียนจะไม่เห็นเนาะจะเห็นแต่โจทย์กับคำถามในมือถือนะนอกจากใครจะเปิดคอมเนาะอันนี้ก็คือเรามีอัศวินมาอยู่หน้าปราสาทเราจะปกป้องปราสาทจากบอสหมาป่าที่มาบุกนะฮะอัน
อ๋อกดอะไรต่อ อ๋อ
โอ้จะเล่นไปทำไมจะเล่นเป็นอัศวินทำไมอะ
นี้เป็นเกี่ยวกับวิทยาการคำนวณมสองนักออกแบบระบบนะฮะตอบให้ถูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเพื่อที่เราจะได้ปราบบอสกันนะฮะมาดูกันนะว่าเราจะปราบได้ไหม
โอ้ไม่อยากเป็นอัศวินอ่ะไม่อยากเอาแบบว่าไม่อยากส่ง
อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับเขาจะมีโจทย์ให้ดูก่อนประมาณห้าวินะครับแล้วก็พอเลยจากนั้นเขาก็จะโจทย์จะเด้งขึ้นไปแล้วก็จะมีคำตอบให้ตอบนะเลือกคลิกกดตอบได้เลยนะครับพร้อมแล้วนะเริ่มเลยครับข้อแรกครับอ่าเลือกตอบนะฮะอ่า
เจ้าหญิงให้เจ้าชายอะไร
ครับ
ถ้าต้องการเขียนโปรแกรมรับข้อมูลเครื่องใช้ไฟฟ้าห้างสรรพสินค้านะฮะจะต้องใช้คำสั่งใดนะฮะอ่าข้อไหนดีล่ะเริ่มตอบแล้วครับดีมากฮะ
อ๋อแล้ว เอลสาวเก็บ
<laughs>
ตายครับ
ถ้าถ้าถ้าเรากดแล้วเรากดสีเขียวใช่ไหมครู
ใช่ครับใช่ครับเลือกคำตอบแล้วกดส่งมาเลยเนี่ยใครตอบแล้วก็จะเป็นรูปชาร์จพลังนะตอนนี้มีศิวัตรตอบมาแล้วนะชาร์จพลังแล้วปารินีชาร์จพลังแล้วนิติภูมินะครับเหลือแค่เนี่ยโชติการกับใครเนี่ยตั้งชื่อเป็นเลขห้องนะฮะสี่คนอีกสี่คน
อู้
เฮ้ยครูขอตัดก่อนแล้วกันนะฮะอีกสิบวิ
ครับ
เก้าแปดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูน
ศูนย์
จิ้วจิ้วจิ้ว
เอาแล้วกดสีไหนครับ
อือ โอ้ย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 โอ้โหโดนโจมตีกลับมาหมดเลย
ครูครับ
ว้าว ไม่เป็นไรฮะกำลังอาจจะยังงงๆกันอยู่นะฮะข้อแรกนะครับอันนี้
ครับ แล้วกดสีไหนครับครู
ฮะ
แล้วกดสีไหนถัดไปอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวรอฮะเดี๋ยวครูกดให้ฮะ อันนี้มันจะให้ดูเฉลยก่อนนะอ่ะ
ครับครับ
input คือนำเข้าข้อมูลนะครับเลยต้องใช้คำสั่งนี้นะครับมีถูกหนึ่งนะดูซิใครถูกเนี่ย โอ้ยณัฐสิทธิ์นะฮะขึ้นมาอันดับหนึ่งแล้วนะครับโอเคตอบเร็วตอบไวนะฮะมันก็จะได้คะแนนขึ้นแรงสูงนะฮะเข้าใจแล้วเนาะเริ่มเข้าใจแล้วเนาะกดเลือกคำตอบแล้วกดส่งคำตอบสีเขียวนะครับโอเคนะพร้อมแล้วนะ ไปฮะข้อสองฮะ อ่า การทอดไข่ดาวนะจัดเป็นอัลกอริทึมรูปแบบใดนะครับ สังเกตนะฮะมันจัดเป็นไงฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเลย เดี๋ยวครูให้เวลาสามสิบวิแล้วกันนะฮะ อ่าต้องตอบข้อไหนดีฮะรีบตอบเลยครับ อ่าสีวัดตอบแล้ว
ครูครับเล่นเล่นแบบนี้ไหมครับ ใครคะแนนน้อยสุดหน้าขาว
อ่า <laughs> ต้องคะแนนเยอะสุดสิ อ่า อีกสิบวินะครับอีกสิบวิใครยังไม่ตอบนะฮะ เก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่ง go เฮ้ยโจมตีได้ดีขึ้นนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โดนโจมตีกลับน้อยลง เยี่ยมมากครับผมดีขึ้นแล้วนะฮะอ่าถูกหกคนนะดีขึ้นฮะเยี่ยมมากครับพี่น้องฮะ ข้อต่อไปเลยฮะ เฮ้ย
ครับ
โอ้โหสิวัตรไต่ขึ้นมาแล้วฮะนะสิทธิ์ล่วงไปนะฮะโอเคฮะใครคือเลขอะไรเนี่ยหกแปดสี่เลขห้องเนี่ยฮะ อ่าอันนี้เลือกรูปภาพนะครับเลือกรูปภาพเป็นคำตอบนะฮะ
ชื่อ
อ่าดูนะจากผังงานนี้นะครับ
ชื่อคนเหรอ บัส
นะจากรูปโปรแกรมนั้นต้องเขียนผังงานยังไงดีนะครับ สามสิบวินะครับสามสิบวิกดกดขยายดูรูปได้นะ โอเค
ง
อ่า
บ้านฝนตกอ่ะ
ใช่ฮะ
ฝนตกไฟแช็ก
ฝนตกเหมือนกันฮะ
เดี๋ยวให้
ต้องรีบลุยกันแล้วครับเดี๋ยวเผื่อไฟดับนะฮะ
ดับครับอ่ะไม่ดับก็ปิดแล้ว
อ่า อ่า
อ่ะ
สี่สามสองหนึ่งศูนย์ เฮ้ยโอ้โหโจมตีเยอะขึ้นนะฮะ
โอ้
แล้วก็โดนโจมตีกลับหมดเลยโอ้โหถูกบ้างไหมเนี่ย โอ้โหมีถูกคนเดียวอีกแล้วนะฮะ อ่า ต้องคำตอบที่ถูกคืออันนี้นะครับต้องมีการ อ่าเริ่มต้นนะครับบันทึกคะแนนแล้วก็นี่มีการตัดสินใจเห็นไหมครับ จริงให้ผ่านถ้าเท็จให้ไม่ผ่านนะครับเนาะโอเค ดูซิใครได้ฮะ ดึบดึบโอ้สกอร์ยังคงเดิมนะฮะ ข้อต่อไปฮะ อ่า คำใดเป็นคำสงวนนะห้ามใช้พิมพ์ในโปรแกรม Python นะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะ error ได้นะครับ นี่ฮะ ให้เวลาสามสิบวิเหมือนเดิมนะฮะครูจะพอเหลือสามสิบวิครูจะกด ให้เฉลยเลยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันนี้
โอ้โห
อันตรายจริงๆนะฮะ
รีบรีบหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวจบสิบข้อนี้เดี๋ยวเราต้องไปกันเลยนะอ่าอ่าเร็ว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 
ไม่หวั่นไม่หวั่นครูไม่หวั่นฟ้าร้องก็ไม่ใช่คนร้อง
เออฟ้าร้องใจครูก็ตุ้มตุ้มต่ำต่ำเหมือนกันนะฮะ
ไม่เป็นไรเฉยๆ
โกเลยฮะเดี๋ยวขอเร่งเวลาแล้วกันนะให้แค่ยี่สิบวิพอฮะเดี๋ยวจะอันตรายเกินไปนะ อุ้ย
เฮ้ยครู
เอ้ยถูกสี่คนยังดีหน่อยฮะ
นี่
ดูสิแรงเปลี่ยนไหม
เอ๊ะ เอ้า ตอบผิดมาตลอด
อ้าม
เฮ้ย
เลยเหรอเนี่ย
อ้าม
สุดยอดฮะ
อ้าม
ปารินีหันษาสิวัฒน์นะฮะโอ้โห
อ้าม
ดูสิใครจะสู้ปารินีได้ไหมหันษาจะยอมแพ้หรือไม่ตามหกแต้มเนาะ สีวัฒน์เอาเรื่องนะฮะวันนี้อ่าเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ปรากฏว่าเมาส์คีย์บอร์ดใช้ไม่ได้จะแก้ปัญหาอย่างไรดีนะฮะ อันนี้ให้ยี่สิบวินะครับพอเหลือสี่สิบครูจะกดเฉลยเลยนะ
เย้ยแม่ง
อ้าวใครกดผิดหรือเปล่า
ช่างคอมในตำนาน
<laughs> อ่าช่างคอมในตำนานนะฮะมาดูซิช่างคอมตำนานเนี่ยผ่านไหม
อ้าวกดมาอยู่แล้วเนี่ยเอ้า
เอาสาม
เอาบันไลแล้วไง
สองหนึ่ง ศูนย์
อ้ามอ้าม
เฮ้ยโอ้โหโจมตีทุกคนเลยนะฮะเอื้อเอื้อ เอ้ยถือว่าถูกเยอะอยู่นะฮะเจ็ดคนนะฮะโอเคฮะ เนาะเราก็ต้องซ่อมเบื้องต้นก็คือปิดแล้วก็ขยับสายให้แน่นใหม่ก่อนนะครับนี่มีสายเปย์ด้วยนะ ติดต่อช่างนะครับเปลี่ยนเลยนะครับโอเคนะดูสิ เฮ้ย หายไปไหนแล้วปารินีนะฮะตอบพลาดแน่เลยฮะ ขึ้นอันดับนะหันษาสิวัฒน์นะครับตามอยู่ไม่กี่คะแนนนะสิวัฒน์จะแซงหรือเปล่านะโอเคฮะ ข้อต่อไปเลยฮะข้อหกแล้ว อ่าพนักงานจัดเรียงสินค้าในชั้นวางของนะครับลักษณะเป็นแนวคิดเชิงคำนวณรูปแบบใดนะฮะ อ่าวางสินค้านะครับ
อะไรเหรอ
อ่า
ส่งเหรอ
อ่า สี่สิบนะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์โอ้ยวันนี้ บอสแรงนะครับ <laughs> เสียงฟ้าแรงนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราต้องรีบเล่นรีบจบแล้วฮะ โอเคตอบถูกเออมากกว่าตอบผิดนะเยี่ยมมากฮะแนวคิดรูปแบบนะฮะ
หมด สอง
ผมทำเองได้
อ้าว ศิวัตรแซงแล้วสุดยอดศิวัตรโอ้โหแล้วก็ธนพลนะตามมาเนาะ นะฮะเดี๋ยวอันนี้ครูเอาไว้หน่อยนะฮะสิบวินะฮะสิบวิเลยนะฮะ
ไม่ใช่เอาเอาไกลมา
อ่า ใช่ฮะเดี๋ยวไม่ทันฟ้าผ่าฮะเราต้องเตรียมหนีฝนกันฮะ
ไม่ใช่เอาไฟแช็กมา
อ่า Microsoft Word เป็นโปรแกรมประเภทใดนะครับ
ไว้
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ฮึบ
เออเออ
อ้าวสิวัตรโดนล่ะ <laughs> อ่าเป็นโปรแกรมประยุกต์นะครับดูซิเปลี่ยนอันดับไหม เฮ้ยบอสมาแล้ว หลบไว้พวกพวกเดี๋ยวข้าจัดการพวกมันเองนะฮะโอ้โห ต้องถึงมือบอสแล้วใช่ไหมฮะ เฮ้ยโอ้มีเปลี่ยนอันดับกันเล็กน้อยนะเปลี่ยนที่กันนะฮะ <laughs> สิวัตรยังที่หนึ่งอยู่นะฮะตั้งแต่คะแนนทิ้งห่างกันมากๆนะยังได้อยู่ฮะ นะฮะดูข้อต่อไปฮะข้อแปดแล้วฮะ สองข้อนะฮะ อ่าข้อใดกล่าวถึงองค์ประกอบคอมพิวเตอร์ได้ถูกต้องนะฮะ ให้แค่สิบวิเท่านั้นนะฮะอ่านแล้วตอบเลยนะฮะ โอ้ฟ้าเริ่มแรงนะฮะเราต้องรีบไปนะ อ่ะให้ให้อีกหน่อยนึงแล้วกันนะฮะ ยังอ่านโจทย์อ่านคำตอบไม่ทันนะ นี่สิฮะ สี่สามสองหนึ่งศูนย์โอเค
โอ้ผมว่าฝนตกแน่เลย
เออ
ตกและ
ฟ้าร้องฮะอันตรายฮะโอ้โหโดนบอสโจมตีฮะตอบถูกแค่สองเองนะดูสิฮะ เอ้ยยังนะฮะแต่ว่าใครเนี่ย ชู่เหรอชู่ อ่า ชู่ขึ้นมาหันษาล่วงไปไกลแล้วหันษาเร็วหน่อยสองข้อข้อเก้าแล้วฮะ อ่าจากรูปนะฮะถ้าได้คะแนนห้าสิบเก้าคะแนนจะได้เกรดใดนะฮะดูดีๆนะครับนี่ฮะ จากรูปนะครับ
เดี๋ยวนี้มันจากล่าสิ
อ่า
เอานะ
ห้าสิบเก้าคะแนนต้องได้เกรดอะไรครับในโปรแกรมนะดูในรูปโปรแกรมดีๆนะฮะ ข้อเดียวเขาจะจบแล้วฮะ <laughs> อ่าอีกห้าวิฮะห้าสี่
เจาะสองวิ
สามสองหนึ่งศูนย์ โอเค ต้องเร่งนะฮะ อุ้ยโอ้โห พลังบอสมันโหดจริงนะ โอเคมีคนตอบถูกข้อเดียวนะเพราะอะไรฮะ นี่ครับเกรด C คือคะแนนระหว่างห้าสิบถึงห้าสิบเก้านะครับต้องดูจากในนี้นะต้องกดขยายรูปเนาะ กดอะไรฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะไม่น่าเชื่อเฮ้ยเท่ากันแล้วนะสิวัตรกระชูดูที่ใครจะแซงที่หนึ่งนะหันษาต้อง เร่งหน่อยนะฮะได้ไหมเนาะ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ อ่าถ้าใช้งานเน็ตแล้วอยู่ก็มี pop-up ขึ้นมานะฮะผลิตภัณฑ์เสริมสมรรถภาพทางเพศนักเรียนควรทำอย่างไรนะฮะ ยี่สิบวินะฮะ อ่า นะ เก้าแปดเจ็ด โอ้ตอนนี้หลายคนเริ่มง้างนะฮะสิวัตรนี่ชาร์จพลังแล้วนะฮะ ชู่ละชู่ยังไม่กดเหรอ สองหนึ่งศูนย์โอเค
อืม
ตูมตูมตูม
อ่ะ
มองไม่เห็นเลยครับบอสนะฮะเดี๋ยวหลบรูปไปหน่อยจะได้เห็นบอสนะฮะเรารูปเราไปฝั่งนี้ นี่ฮะเราต้องไม่ควรเปิดอ่านเลยฮะอันตรายเดี๋ยวนี้ไวรัสแค่คลิกก็ติดแล้วนะฮะ ดูฮะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ตอบผิดกันเยอะไปหน่อยนะฮะ <laughs> เจอบอสอันติใส่เรียบร้อยเลยฮะ
ขอให้
อ๋อแต่มาดูนะฮะวันนี้ นะฮะ นะเอา
ศิวัตรโนหนึ่งครับ
ที่ ที่เก็บกล้อง ไม่ได้นะฮะอ่า นะฮะ อันนี้อันดับหนึ่งฮะซีซีวัตนะฮะสุดยอดเลยฮะอันดับสองนี่ใครเนี่ยเลขห้องเนี่ย อ่าอันดับสามเป็นชูนะอันดับสี่หันษานะอันดับห้าธนพลนะฮะ โอเคฮะ
อันดับสองผมเองครู
ไหนใครอ๋อพานุพงศ์เหรอโอ้โห
ครับ
ไม่ได้คนตั้งชื่อแล้วใส่เลขซ้ำไงโอเคฮะ
ตั้งชื่อไม่ทันครู ตั้งชื่อไม่ทัน
อ่าโอเคไม่เป็นไรเนาะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนจะปิดห้องเนาะเดี๋ยวทบทวนกันนิดนึงฮะเดี๋ยวเดี๋ยว ชั่วโมงครูก็จะหมดพอดีแล้วเฮ้เราซื้อชั่วโมงมันน้อยนะ โอเคฮะก็ เป็นประมาณนี้นะครับยังไงก็เดี๋ยวครูจะทิ้งลิงก์คลิปอีกทีไปในกลุ่มเนาะไปดูติวสอบเนาะอย่าลืมเอาไปสอบใน เอส เอ็ม เอส เอส กันเลยฮะทำคะแนนให้ดีกว่านี้นะครับเนาะ โอเคถือว่าลองข้อสอบกันนะฮะ <laughs> รูปท่านนั้นสุดยอดจริงๆนะฮะ โอเค พอได้อยู่เนาะเดี๋ยวไปแก้มือในสอบเลยนะฮะใคร อ่ากลัวพลาดไงก็ไปจด short note ในติวที่ครูส่งลิงก์ไปให้นะครับเนาะเข้าใจไหม รับทราบตอนนี้เหลือคนเปิดกล้องอยู่ไม่กี่คนนะฮะเห็นหน้าผากหน่อยๆ <laughs> ตอนนี้ top ห้าคงไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่นะน่าจะผ่านอยู่ใช่ไหม ศิวัตรใช่ไหมศิวัตรดูซิเดี๋ยวไปทำข้อสอบใน เอส เอ็ม เอส เลยนะจะได้เท่าไหร่นะ อ่า
ครับ
เนาะเข้าได้ใช่ไหม เอส เอ็ม เอส เนาะลองเข้าไปทำได้เลยนะครับหรือถ้ากลัวไม่มั่นใจยังไงก็ไปดูคลิปติวคุยอีกรอบนึงนะ โอเค อ่ะวันนี้ก็เป็นกันประมาณนี้แล้วกันเนาะนะเกี่ยวกับนักพัฒนาระบบนะครับโอเค เนาะหวังว่าทุกคนจะทำได้คะแนนได้ดีนะครับอันนี้ทดลองเล่นเนาะของจริงขอให้ทำได้เยอะๆนะครับเนาะอันนี้ก็ฝนตกเนาะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วก็โควงโควิดเนาะอย่าลืมไปไหนก็ ใส่แมสพกเจลไปฉีดกันด้วยกันนะ รักษาสุขภาพเนาะในโรงเรียนก็ดูท่าแล้วอาจจะปิดเนาะยาวๆเลยนะพรุ่งนี้ก็มีนัดหมายคือมารับใบงานเพิ่มเนาะสำหรับเดือนหน้าเนาะยังไงก็อย่าลืมมารับนะครับแล้วก็ใครที่จะส่งงานอะไรก็เอามาส่งด้วยนะครับ โอเคฝากไว้เท่านี้แล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวหมดชั่วโมงแล้วฮะนี้เนาะห้องเรียนเราสวยไหม <laughs> อ่ะโอเคครับหัวหน้าห้องลองบอกซะหน่อยฮะ ใครมีความ
นักเรียนหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณครู
ครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนนะฮะเจอกันใหม่คราวหน้าครับผม
ขอบคุณครับคุณครู
ครับดีมากครับ ลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายทุกคน
ครับบ๊ายบายครับ